และคลิปนี้นะครับต่อจากคลิปที่แล้วความลับลูกตลกคลิปนี้คือความลับนางเอกซุปตา
ก็แทบจะจำกันไม่ได้เพราะว่าหน้าตาก็เปลี่ยนไปกันมาก
เราอาจจะเจอกันอีกหกเดือนนี่ไม่ใช่หน้านี้แล้วนะ
เออเราก็ต้องมานั่งสัมภาษณ์กันใหม่
แอบแอ
อ๋อ
เราจะสปอร์ตกับคนที่เรารู้สึกว่าเขาไม่ได้มาเอาเปรียบเรา
รู้ได้ไงว่าเขาไม่มาเอาเปรียบ
กูไม่เอาเปรียบมึงหรอกเพราะกูไม่มีอะไรให้มึงกลับอยู่แล้วกูไม่มี
ทำไมมันโลกจังวะ
เลิกลักชิบหาย
เออพูดเลยนะเว้ยเที่ยวกับอีโมโคตรสนุกอีกูไม่มีเงินแม่งออกแม่งไปมึงรู้สึกว่าทำอะไรมาแล้วเฟลที่สุดก่อน
มัน เออ ไป เมื่อไหร่ที่เราจะจะเป็นเหมือนเดิมวะหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งในตอนนั้นมันดีมากเขาคือคนที่ควรค่าแก่การรักษาไว้เป็นเพื่อนมากที่สุดเลยอะ
เออ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง iBank Diary ครับ และนี่คือคลิปที่ทุกคนคอมเมนต์กันมามากที่สุด ว่าเพื่อนคนต่อไปที่ไอควรจะไปเจอเป็นใคร
ตอนนี้หัวใจไอ้เต้นแรงมาก
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเพื่อนเนี่ยเขาไม่ได้เจอกัน หก ปี ทะเลาะเรื่องอะไรกัน และเรื่องนี้มันหนักขนาดนี้เนี่ยจะกลับมา connect กันติดไหม และแก๊งเพื่อนผู้หญิงสาวๆเขาเนี่ยจะกลับมารักกันได้เหมือนเดิมหรือเปล่า
อุ้ยแบงค์น่ากลัวเหมือนกันนะ
โอ้
คลิปนี้เปิดหัวน่ากลัวมากนะ
เออเดี๋ยวมารอดูแล้วทุกคนก็จะได้ลุ้นไปพร้อมๆกันว่าคลิปนี้จะมีอะไรแตกหรือเปล่า <laughs> ไปกันครับ ตอนนี้นะครับเราเข้ามาอยู่ในร้านแล้วแล้วก็เจอกับเพื่อนที่พลัดพรากกันไปกี่ปีคนนี้
ใครอะ
โห
เมื่อไหร่วะมึงกูไปหานิลาตอนคลอดใหม่ๆจนนิลาโตขนาดเนี้ย
หกปี
หกปีพอๆกันคือ
เออแต่ก็แทบจะจำกันไม่ได้เพราะว่าหน้าตาก็เปลี่ยนไปกันมากแล้วอะนะ
หน้าตาเราอ่ะเปลี่ยนกันทุกไตรมาสบอกเลยนะคะเราอาจจะเจอกันอีกหกเดือนนี่ไม่ใช่หน้านี้แล้วนะ
เออ เออเราก็ต้องมานั่งสัมภาษณ์กันใหม่
ว่าแบบนี่ใครครับเนี่ยเดี๋ยวเอารูปเก่าๆที่แบบเป็นรูป
เอ
เมไอเม
คู่พอค่อมขึ้นให้ดูขึ้นให้ดูเมื่อก่อนแบบนี้
อขึ้นเลยขึ้นเลย สมัยสาวๆที่เราใส่บิกินี่กันที่
อ่า
เรามั่นอกมั่นใจโชว์ตูดโชว์
เราอะไรกัน เออสุดๆสุดๆทั้งๆที่เปล่าเลยเราคิดไปเอง
ง่ามขาอันขาวของเรา
คือรู้จักกันมานานขนาดไหนแล้ว
มากกว่าสิบปีอ่ะหมู่เจ็ดกี่มึงกี่ปี
หมู่เจ็ดเนี่ยมันเป็นการเริ่มต้นที่รู้จักกันแบบแบบจริงๆจังๆเพราะทำงานด้วยกัน
เออ เออ
ก็มีพ่อคอมด้วยแล้วก็มีตอนนั้นยังมีพี่แจ๊ดด้วยเจี๊ยบแล้วก็มีไอซ์อ่ะมันเล่นเป็นเพื่อนโม
ใช่ พี่แจ๊ดนู่นนี่นั่น เออ มึงนานมากอ่ะคือแบบมากมากกว่าสิบปีอ่ะคิดดูดิ
มากกว่าใช่
แต่เราอ่ะอยู่ด้วยกันมาเรื่อยๆคบกันมาเรื่อยๆคุยกันมาเรื่อยๆแล้วแม่งโคตรคลิกเลยนะเว้ยมึง
เออ
ใช่ไหม
โอเคกูโอเคมึงไม่กูไม่
เพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะมันไม่มีคนลักษณะกระเทย
ผู้หญิงการโลกอ่ะเออ
เออแบบมันจะมี
อ่าอ่
เออ
แต่แบบผู้หญิงแบบ
า
แอบแอ
อ๋อเออจริงจริง
เหมือนเหมือน
ไม่
สวย
จริง
ได้
สวยไม่ม
จริงจริง
อ่ามันก็มีบ้างแหละในมุมเราอ่ะแต่มันน้อย
ี เราไม่ชอบคนแอบแอ
เออ
เออเรารำคาญเราไม่ชอบ
เออ
เออ
คนเสียงสองเวลาคุยด้วยแล้วห่วงสวยแต่งตัวสวยกว่ากูกูไม่คบอ่ะมึงกับกูก็ได้นี่
เออ แต่เราอยากจะมีเพื่อนที่รู้ใจอ่ะเพื่อนที่แบบว่า
อ่า อ่าอ่าอ่า
เออ
เฮ้ยพูดแล้วรู้เลยอ่ะ
แบบ
อืม
ส่งซิกก็รู้
แบบ
เออไม่แต่แต่จะบอกกันเลยนะว่าโมเนี่ยเป็นคนที่มึงได้กูได้มึงไม่ได้กูก็ไม่พยายามคือเป็นคนที่
เออ
เป็นเพื่อนที่ไม่ต้องพูดอะไรเยอะอะสมมติว่าเฮ้ยโมกูอยากไปเนี่ยเฮ้ยไอ้มึงไม่เอามันร้อนมึงไม่กูจะไปกูไปคือมันอะเอาเพื่อนเป็นหลักทุกๆอย่างคือสมัยก่อนอะคือเขาเป็นนางเอกถูกปะงานเยอะเงินแยะมาซึ่งตอนนั้นเราก็คือไม่ได้มีมีงานเยอะไม่และยอดของเราก็ไม่ได้เท่าเขาอะจะไปไหนจะทำอะไรนะเว้ย
ไปไปไป
เพื่อนเลี้ยงเหรอ
อ๋อ
อ๋อสบายอย่างเงี้ยเหรอ
มันพูดกับกูเลยมึงไปมึงไปมึงไปแต่กูก็พูดอย่างนี้กูก็ไม่ได้ขอเพื่อผลประโยชน์แต่ความรู้สึกว่าเขาไม่มีมานั่งทวงมานั่งอะไรย้อนหลัง
เราจะสปอร์ตกับคนที่เรารู้สึกว่าเขาไม่ได้มาเอาเปรียบเราบอกอยู่แล้วล่ะ
แล้วเรารู้ได้ไงรู้ได้ไงว่าเขาไม่มาเอาเปรียบ
อ๋อกูไม่เอาเปรียบมึงหรอกเพราะกูไม่มีอะไรให้มึงกลับอยู่แล้วกูกูไม่มีไม่ต้องหวังที่อะไรเลยไม่มี
ทำไมมันโลกจังวะ
เลิกลักชิบหาย
เออ
ด้วยตัวเราเองอ่ะเป็นคนที่พ่อบอกว่าทำงานเยอะถ้ามีโอกาสเที่ยวกับเพื่อนเที่ยวให้สุดเลยนะเรื่องกินอย่าไปหวงต้องเต็มที่กับชีวิตที่มันเป็นความส่วนตัวบ้างเพราะว่าทำงานมาเยอะแล้วพอมาเจอไอ้อ่ะด้วยความที่พ่อค่อมกับพ่อเราเนี่ยมีความคิดคล้ายกันน่ะ
อืม
เออแล้ว
แล้วพอเราเรามาอยู่ด้วยกันเอาพากันเที่ยวสิคะไปเชียงมงเชียงใหม่ไปหมดเลยเออ
เออ ไป ไปใจทุกที่กูไม่มีเงินแม่งออกแม่งไปหาแม่งไปคือเลยรู้สึกก็แบบ
ไป คือเรารู้สึกว่ามันเป็นความสุขทางใจอ่ะมันไม่ใช่ว่าการที่เราเอาเงินไปซื้อเพื่อนไม่ใช่นะ
อ่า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 
เออเออไม่ใช่นะไม่
ไม่ใช่นะเพราะว่าถึงเราจะไม่มีเงินเขาก็มากับเราอยู่ดีใช่ป่ะ
เหรอ
เออกูไม่นะ
เฮ้ย
ชอบ
ถ้าเกิดเพื่อนจนปุ๊บคือยังไง
ไม่ไม่ไม่ก็เด็กก็หายไปเลยนี่กูไม่คุยนี่ไงนี่ไงกูไม่อยากหกปีที่กูไม่คุยกับมัน
หกปี หกปีที่ผ่านมาคือมันรวยมากแล้วไงแล้วเราแบบเริ่มลดลงลดลงมันหายไปเลยไง
นี่ไงกูไม่ เชื่อไหมเที่ยวไก่โมนะถึงหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้า
โอ้สู้ตายเนาะ
อ่า
ไปทำงานต่อกูยอมกูยอมพูดเลยนะเว้ยเที่ยวกับอีโมโคตรสนุก
มัน
เธอชอบลากคนไปเที่ยวถึงเช้าแล้วก็ไปทำงานนะสมัยตอนแต่ก่อน
ไอ้ก็ไม่ได้ลาก
ชอบติดผู้ชายด้วยเฮ้ยเฮ้ย
เรา เราลากกับตัวเองกันทั้งหมดแหละจริงๆแล้วอ่ะ
เออเราคือคือมันจอยกรุ๊ปกันอะกลุ่มใหญ่ๆแล้วมันไปต่อกันอะ
เออ
แล้วมีวีรกรรมปะ
คือไอ้กับโมมันเคยมีเรื่องเรื่องหนึ่งเว้ยที่เป็นดราม่าก็คือโมอ่ะเคยเข้าห้องน้ำแล้วส่งรูปแคฟรีของตัวเองมาให้ไอซ์แล้วไอซ์อ่ะก็เคยเอาลงอินสตาแกรม
อืม
เออ
คือณตอนนั้นมึงอินสตาแกรมยังเป็นอะไรอยู่ก็ไม่รู้มึงเข้าใจป่ะคน
เออ เราอะ
คนตามอินสตาแกรมกูสามสิบคนน่ะสมัยนั้นน่ะ
อ่า
แต่พูดได้เลยนะว่าโมกับไอซ์อะเป็นคนที่เล่น Instagram แรกๆในประเทศจริง
นี่
จริงมึงไม่มีเลยคนไลค์กูคนหนึ่งกูดีใจใจห่า
ๆจริง เออ แล้วเมื่อก่อนพอ Instagram เมื่อก่อนมันไม่ค่อยมีคนเล่นอะเราด่ากันในนั้นอะ
โอ้โห
แล้วดาราเข้ามาติดตามดูเราด่ากันอะ
ใช่ใช่
อ๋
สนุกมากพี่
ใช่ ใช่
อ
เขตอย่างเงี้ยพี่เขตฐานทัพชอบมากเลยน้องด่ากันสนุกจังเลยขำอะไรเงี้ย
พี่เค
อ่าแล้วสรุปเรื่องแคร์ฟรีคือยังไงต่อ
อ๋อก็คือพอเอาแคฟรีไปไปลงในอินสตาแกรมใช่ป่ะก็เหมือนมีช่วงหนึ่งก็แบบเอ้ยคนมันก็เริ่มตามเริ่มอะไรแล้วคนมันก็เริ่มลงไปดูรูปเว้ยเฮียก็เป็นรูปอีไออะโพสแคฟรีอีโมอยู่ก็คือแบบไปด่าอีโมว่าแบบเหมือน
อ่าต่อ เออ คือ
feel แบบด่า
รูปหลุดซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นการเล่นกันกับเพื่อนเราก็รู้แล้วมันไม่ใช่รูปหลุดเราเล่นกันกับเพื่อนแต่ข่าวก็เลยคิดว่าเราเป็นแบบโดนแอบถ่ายจากใครหรือเปล่าอะไร
เออ
อ๋
ใช่แต่ไอจะบอกเลยนะ
อย่างเงี้ยเออ
อ
ว่า
แต่มันเก่าแล้วอืม
มันเก่าแล้วมันนานแล้วอย่าเพิ่งด่าเราสองคนเพราะว่าตอนนั้นคนเล่นอินสตาแกรมมันคือน้อยมากคนตามคือหลักสิบแล้วคือแบบมันเป็นโลกของเราสองคนที่เราแบบ
อืม ใช่
อ่
จำได้
ด่ากันทั้
า
ว่าเมื่อก่อนอะตั้ง
งวันอะ
private ด้วยคนเห็นน้อยมันไม่มีใครเห็นพอถึงยุคที่แบบ
เออเออเออตั้ง private ใช่
เริ่มกัดกันแล้วมันดราม่าแล้วอ่ะคนเขาเริ่มแบบกลายเป็น
อ่าอ่า
เออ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 
บูลลี่หรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย เราก็เลยต้องเลิก
อ่า
เออ
พฤติกรรมนั้นไป
คือสมัยก่อนน่ะไอ้กับโมกัดกันเป็นเรื่องปกติอำตัวอำนู่นอำนี่เป็นเรื่องปกติแต่มานะยุคเนี้ย
เออ เออ เออมันกลายเป็นกระทบคนอื่นไปแล้วเราก็เลย
อ่า
เออ
อ่า
ต้องเงียบปากแล้วเราก็มากัดกันเองหลังไมค์ก็ได้
ก็เลยเออ เออ
คือเข้าใจเพราะตอนนี้สังคมเรามันเปราะบางไง
อ่ามัน
เออ
แบบ
เปราะบางม
ช่วงนี้เปราะบา
นิดนิด
าก
ง
นึงแต่จริงๆเขาไม่รู้ว่าสองคนนี้คือสนิทกันขนาด
เราก็ hardcore
คือ
ที่ว่าเล่นอะไรก็ได้
เออ
คือไอ้จะบอกเลยนะของไอ้กับโมมันดิ่งเกินลึกที่จะแบบอะไรก็ได้ที่ด่ากันอะไรอย่างแต่ถ้าไม่ถูกใจกันเฮ้ยมึงเล่นอย่างนี้กูไม่ชอบนะ
มัน hardcore เราอ่ะ เออ
อ่
ไม่มีว่ะ
เอ
า
คือรู้คือรู้ว่าในจิตเนี่ยส่งจริง
อ
เฮ้ยผู้จัดการมึงอะ
หนู จะว่าไปผู้จัดการเรานี่เขาก็อยู่ในเออ
เออเดี๋ยวผู้จัดการมึงก็สนุกมาหากูสุดกูนะเวลากินแบบไปเที่ยวกลับมา
เขาก็ สุดในรุ่น
เมาไม่ไหวอะไรเงี้ยกูส่งไลน์หาผู้จัดการมึงว่าไม่ไหวแล้วหนูไม่ไหวแล้วพี่ติ๊กหนูจะไม่หนูจะไม่เครียดแล้วหนูจะไม่อย่างงู้จะไม่อย่างงี้แล้วพี่ติ๊กแล้วแม่ส่งกลับมาเดี๋ยวมึงก็เหมือนเดิม
เนี่ยไป
ไม่ต้องส่ง
เออ
ตอนเราไปเชียงใหม่กันเราก็จะชอบไปเที่ยวผับอีตัวผู้จัดการขึ้นไปอยู่บนนุ่นบูธดีเจเต้นไป
เออ เออ
อ่าเต้นเต้น
เลยหกชั่วโมงหกชั่วโมงเต้น
เต้นที่โอ้ค่ะ
อ่า
คนเดียวได้ยังไงอยู่บนนั้นตรงบูธดีเจ
สนุกมาก โอ้โหผู้จัดการของโมอ่ะกติกอ่ะก็คือแก๊งเดียวกับเราคือเป็นเพื่อนแก๊งเดียวกันเนี่ยแหละแต่เขาว่าพี่ติ๊กอาจจะเป็นเพื่อนโมมาก่อนตั้งแต่เนิ่นนาน
เอาง่ายๆก็คือคุณแม่ของน้องอีสเตอร์ค่ะ
เ
อ่า
อ่า
ออ
พูดถึงลูกแล้วเล่าเรื่องลูกกันหน่อยไหนๆมี
อ่า
เออ
ลูกทั้งคู่แล้ว
เออของ
ไล่ๆกันเนาะ
ไล่ๆกันมึงอะเป็นคนอยากมีลูกมากโมก็จะเป็นคนเอ็นดูเด็กหลานไอ้แต่ละคนอย่างกัปตันอะทุกคนรู้จักอยู่แล้ว
อ่า เออ เออทุกวันนี้โตเป็นหนุ่มแล้ว
กัปตันนี่นะอีโมนี่เลี้ยงตั้งแต่เด็กไปไหนเจอพาไปนู่นไปนี่ไปเที่ยวนู่นเล่นกิจกรรมอีโมพา
อ่า
ตั้งแต่ยังขี้อาย
ไปหมดเออแล้วตอนนี้เขาเป็นพี่กัปตันแล้วอะมึงเนี่ยมึงมีลูกแล้วเป็นไงบ้าง
เออ มันมีมุมมองที่กว้างขึ้นเหมือนเมื่อก่อนน่ะตอนเราเป็นวัยรุ่นกันน่ะเราก็จะสนุกกับวันต่อวัน
เออ
พรุ่งนี้ไม่มีงานกูสุด
อ่
เต็ม
อ่
าประมาณ
ที่อะไรอย่าง
า
นั้นแต่ว่าทุกวันนี้ทำอะไรมันต้องคิดถึงเพื่อลูกห้าปีสิบปี
งี้
อ่
โม
สิบห้าปียี่สิบปีสเกลชีวิตมันใหญ่ขึ้นน่ะ
า
ถูก
จากที่เอ้ยฉันนอนรับงานเดี๋ยวนี้ไม่ได้เราต้องต้องวิ่งรับงาน
เออ
ต้องวิ่ง
<laughs> ไม่งั้นมันไม่
ใช่
ต้องวิ่งชนใช่ไหมต้องวิ่งชน
พอนะ
ใช่ต้อง
มันไม่
เพื่อลูกใช่
วิ่ง
พอ
ไหม
สมัยก่อนเนี้ยงานแม่งพุ่งเข้าหาเราแต่ณตอนนี้มันไม่ได้แล้วเรารู้จักใครปากเราอะอย่าหนักเลยต้องแบูบพี่มีอะไรเรียกหนูนะ
ใช่ เราต้องลุกเองละ ถ ก
อืมอืม
พี่มีอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะมันต้องเป็นแบบนั้นซึ่งแต่ก่อนอะแบงค์เป็นเว้ยคือเขา
ใช่ อ่า
อ่า
เป็นคนขี้อายเ
อ่
อ่าอ่า
หมือนมึงเนี่ยเป็นเนี่ยเป็นนางเอกมาอันนี้ก็เป็นโหนักร้องยุค
าใช่ อ่า
อ่า
เก้าสิบ number one เหมือนกัน
สองพันก็พอ
ต่างต่างคนต่าง number one อะมึงเข้าใจป่ะ
สองพันก็พอ
เรารู้จักเขามานานอยู่แล้วพี่แดนวรเวท
เอ้ยไม่ใช่เราออกมาจากช่องเจ็ดกี่ปีแล้ว
อ๋อโหนานเป็นยุคแรกๆที่ออกเราเนี่ยเป็นตัวเปิดๆเลยที่ออก
เฮีย กล้าออกเลยทุกคนไอ้แม่งแบบเจอหน้ากล้องเจออีโมไอ้แบบว้าวว้าวแบบจนทุกวันนี้คือแบบนึกถึงโมจะพูดกับแบงค์เลยว่าเฮ้ยมันเล่นละครดีมากๆเลยนะเว้ย
อุ้ยขอบคุณค่ะ
หมายถึงแบบใน
จริง
ไม่เสียแรงที่โอน
ทีวีอะเหรอ
ๆข้างนอกอ่ะ
ไปให้สามหมื่น
จัดเอาเอาวงไหนตับไหนก่อนเนี่ยเฮียตอนนี้ชิบหายไปวอด
ไอ้เหี้ยร้อนลนตับกันมาก
ไอเอาอาหารมาหน่อยได้ป่ะเมื่อก่อนใครใครเจอเขาบ้างอยู่
เออเมื่อไหร่จะได้ทำไมอะ
โอ้
นาซีซัสบ้างอยู่อะไรบ้างอยู่
โอตันเนี่ยเอสกูโดเอสโกบา
เอสคูด ไปหมดมองสูงมาเห็น
ไปทุกที่ เออมองสูงๆจะอยู่ตามลำโพงบ้าง
ตัวมีคืบเดียวแต่ส้นสูงที่ใส่ไปเท่าเนี้ย
เออแล้วรัดผมตึงไม่รู้ว่าตึงหาอะไรนักหนาตาชี้
เออ
อ๋อ
เป็นมู่หลานเต้นเต้นอยู่คนเดียว
เอาเป็นคำถามที่เราสงสัยแล้วกันทำไมเปลี่ยนชื่อ
จริงๆแล้วไม่ได้เชื่อดวงไม่ได้ตามฤกษ์ไม่ได้อะไรแต่เราอะโตมากับคุณพ่อพอมีอยู่ยุคนึงเรารู้สึกว่า
อืมอืม
เราอยากจะชดเชยให้คุณแม่บ้าง อยากจะทำอะไรให้เขาชื่นใจ
อืม
วันเกิดเขามีอยู่ปีนึงก็เลยแบบว่าตัดสินใจคุณแม่ชื่อพระนิดา เอาท้ายชื่อของแม่มาเป็นชื่อเราดีเผื่อแม่จะแบบรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเรากับความสำเร็จเราอะไรเงี้ย
น่ารักนะ เออ เออ
ซึ่งเขาก็ happy ชื่นใจอะไรผ่านไปแล้วอ่ะพอหมดโปรปุ๊บเดี๋ยวเรากลับมาใช้พระนิดาเหมือนเดิม
เอาอีเอาอีนี่
ใช่เหรอจริงเหรอ
อีลูกทรพีแม่หนูด่าให้แล้วนะหนูด่าให้แม่แล้วนะอีลูกทรพี
เอานี่
คือพระดาธิดาก็มาจากชื่อพ่อกับแม่มาผสมกันอยู่แล้วคุณตาเป็นคนตั้งให้
มาบอกกันนะ
ซึ่งเราก็เราก็ชอบอยู่แล้วเออ
เออชื่อแม่ก็ใช้มาแล้วไงแต่หมายความว่าชื่อในวงการทำงานอ่ะเขาก็ต้องใช้ชื่อเดิมอยู่ดีแหละเนาะ
อืม เออได้หมดไม่ซีเรียสอ่ะ
อืม
ทุกคนที่มาจะต้องคุยเรื่องศัลยกรรมกันแต่จะไม่ถามว่าทำอะไรมาบ้างแต่จะถามว่าจะทำอะไรกันอีกดีกว่า
ไม่ถามเลยเหรอว่าตรงไหนที่ยังไม่ได้ทำ พูดไปแล้วจะได้ทำปะ
พี่ เดี๋ยวพาไปทำเดี๋ยวให้ดูอีโมทำกับไอซ์เลยเนี่ยช่องไอซ์เท่านั้นเนี่ยแหละมึงรู้สึกว่าทำอะไรมาแล้ว
เออ
fail ที่สุดก่อน อ๋อทั้งหน้าเลยเหรอโมมึงคิดนานมากมึงต้องไม่คิดนานเบอร์นั้น
ไม่ มือมันนับอยู่มือมันนับอยู่มือนับ
ใช่ ใช่มันมีหลายจุดอ่ะอย่างที่ขูดฟิลเลอร์ล่าสุดเนี่ยก็ fail ซึ่งวิธีการฉีดอ่ะมันควบคุมไม่ได้ใช่ไหมมันแบบสารเหลวมันก็จะไปตามพื้นนั่นแหละเออตามแบบว่าการใช้งานทีเนี้ยก็เลยมีความรู้สึกว่าเริ่มผิดรูปแล้วว่าเราก็เลยไปขูดออกแล้วก็ใส่เพจเป็น
มันก็จะไหลไป
โอ้ my god
ชิ้น เข้าไปยิ่งขูดออกเยอะเท่าไหร่อ่ะมันยิ่งไปกวนเส้นประสาทแล้วก็กล้ามเนื้อของเรา
อ๋อไอเข้าใจไอไอเข้าใจ
พอตรงนี้มันหายไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีความตึงชา
ข้างหนึ่ง
ใช่ มันจะแบบว่าไม่ธรรมชาติแล้วทีเนี้ยมันก็ต้องใช้การฟื้นฟูหลายเดือนเป็นปีกว่ามันจะดีขึ้นขนาดนี้นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่
เออเออเออ
fail อีกอย่างหนึ่งที่ fail คือการดูดไขมันต้นขาด้านข้าง ต้องเช็คสัดส่วนดีๆ แล้วต้องเอาหมอที่แม่งแบบเป๊ะเป๊ะเจ๋งๆอ่ะ แนะนำให้แยกทำหมอตาที่ไหนดีก็ทำที่นั่น
อ่ะอ่ะ
หมอจมูกที่ไหนดีก็ทำที่นั่น
อืม
อย่าไปเหมารวมกันว่าฉันจะทำที่นี่ที่เดียวแล้วมันจะสวยจบครบอย่างเงี้ย
อ่าเพราะว่าหมอคนเดียวไม่สามารถที่จะเก่งทุกด้านได้ใช่ไหม
ถูกและอีกอย่างหนึ่งเรื่องน้ำหนักเป็นสิ่งสำคัญ
เข้าใจ
ช่วงที่ทำเนี่ยอยากจะให้น้ำหนักคงที่ซะก่อนเพราะว่าถ้าสมมติว่าตอนเรามีน้ำหนักอ้วนอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืม
ใบหน้าเราอาจจะมีความโค้งเว้าเยอะ มีความนูนเยอะ พอทำจมูก ถ้าจมูกอาจรับกับหน้าปัจจุบัน
อืม
แต่ถ้าสมมุติวันหนึ่งเราผอมลงไปเนี่ยจมูกกลายเป็นเด้งมาก
ผอมลง
ที่เราพูดพูดกันอ่ะ ก็หมายถึงว่าหมอช่วงช่วงยุคก่อนนะเรา
ยุคแบบสมัยเรายี่สิบไปปลายยี่สิบแบบยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดอะมึง
สิบกว่าปีเหรอ่ะอ่ะ
ถ้าทำช่วงนี้คิดว่าก็ก็คงจะแบบ
เออโอ้ยตอนนี้ หมอเก่งเยอะ
อืมดี
สังเกตได้เดินไปไหนมีแต่คนสวยทำก่อนไม่รู้แต่คือสวยทุกคนอะ
เออเออ
บางคนก็
โอ้โหมึงจริงเหมือนกูเลยชอบดูแบบสาวสาวสองอะคือสวยมาก
เรายังต้องกราบการเลยอะ เออ ทำไมละมุนจังเลยวะ
โอ้
น้องโยชิอะ
โอ้โหคนหนึ่งนะขออนุญาตเอ่ย
ยากอะ
Lady Blossom ใช่ป่ะเขาชื่ออะไร
โอ้ โห
โอ้โหชอบมากมึงนี่ชอบเหมือนกูเลยชอบดูอะไรอย่างนี้เนอะ
อืมเห็นป่ะ
พอดูไปปุ๊บเริ่มมีกิเลส
ใช่
อยากที่จะเปลี่ยนอะไรอีกบางอย่าง
ถูก
เออ
คือไม่รับปากนะว่าชีวิตนี้จะไม่ทำอะไรแล้ว
อ๋อกูไม่
อ่า
ไม่รับปากไม่รับปากจ้ะ
เคยรับปากอะไรเลย แต่ว่าก็ต้องรอดูต่อไป
ใช่
สักพั
เออ
กคลิปออกอีโมพันทางหน้า
เออ มัมมี่
ก่อนที่จะมาวันนี้คือรู้อยู่แล้วว่าไม่เจอกันมาหกปี
อ่า
อืม
เพราะว่าเหมือนที่ในข่าวออกงอนกันเรื่อง
ผิดหูเงี้ยเหรอ
เออ
ว่าไอซ์เนี่ยว่าโมว่าขายตัว ใน ไอ จี อ่ะมันมีคนลงมั้งเขียนว่าดาราผลไม้ขายตัว
แบบ
ดาราผลไม้มีกี่คนนะ
สองคนถ้วน
เฮ้ยมีนักข่าวมาถามเราว่าเราก็ตอบว่าไม่ใช่เราแน่นอน
เป็นช่วงที่แบบรู้สึกไม่ดี รู้สึกเหมือนกูเสียเพื่อนไปเลยคนนึง
อืม
รู้สึกนอยเหมือนคนอกหักอะมีคนติดต่อเข้ามา ตอนนั้นเนี่ยเขาติดต่อมาทางเพื่อนเรา และไอ้เพื่อนเราเขาไม่ได้ด่าทางนู้นเว้ยเขามาถามเรา
อืม
แต่อีเนี่ยขี้น้อยใจ
เออ
อ่า
เออ
ว่ามึงไม่มึงไม่ด่าเขาให้กูวะ
เออคือเอาง่ายๆกูไม่ได้ปกป้องแต่กูก็ถามไงถามไงว่าจริงไหมยังไงอย่างงู้นอย่างนี้คือเชิงด่าเชิงว่าแต่กูไม่ได้ว่าฝั่งนู้นกูแต่ไปไปพูดไปคุยไปตัดพ้อต่อว่า
เออ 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 เออ
เพื่อนก็เสียใจเพื่อนก็น้อยใจแต่ด้วยความที่
งอน
ก็เป็นคนไม่ชอบแก้ตัวกันและกันน่ะมึงก็เชิดกูก็เชิดอ่ะ
เออ อันนี้เขาก็ไม่ได้ผิดอะไร เขาก็ตาม step อะคนนั้นถามมา นี่ก็มาถามเราต่อเพื่อความชัดเจนว่าโมมันจริงหรือเปล่า เขาก็ทำตามหน้าที่เพื่อนคนนึง
อ่า
ช่วงนั้นเราอาจจะป่วยหรือคิดมากก็ได้อะเราหวังว่าเพื่อนเราอะจะ
มันมัน โพเทค
คุยกับทางนั้น เออ
อืม
แล้วไม่มาคุยกับเราอะไร
ทะเลาะกันเรื่องอะไรวะกูไม่เข้าใจ
เรื่องแม่งเล็กมากแต่เสียคนคนหนึ่งไปเลยอะ
แล้วทำไมกูกูต้องมาโกรธกันวะทั้งทางที่เอาจริงๆป่ะทำไมมึงถึงเลือกที่จะแบบเอ้ยออกไปประกาศกับคนอื่นวะณตอนนั้นคือกูเสียใจมากค่าใช้ถือกับเพื่อนนิดนึงเพราะว่ากูก็ไม่ใช่คนเพื่อนเยอะแต่
อืม อืม เออ
อ่า
ถ้าเกิดสมมติว่ากูมีเพื่อนน้อยกูก็ไม่ได้ไม่ใช่คนขวนขวายหาเพื่อนใหม่แก๊งใหม่ไปเรื่อยๆกูจะไม่ใช่ไงไม่มีก็ช่างมันก็ไม่มี
อืมอืมด้วยความที่เราจะมีเพื่อนสาวสองคนหนึ่งชื่อพี่ซูซี่ก็สนิทกับพวกเราพี่ซูซี่กับ
อ่าอ่าอ่า
เออ
พ่อค่อมเนี่ยเขาจะมีวันเกิดใกล้กัน
วันเดียวกันใกล้ๆกัน
อ่
เออวัน
เลย
า
เออนี่เราก็จะไปจัดที่เชียงใหม่ทุกปีทริปเดียวกันอะไรอย่างเงี้
เออ
อืมอืมอืม
ยแล้วพอเกิดอาการงอนกันปุ๊บวัฒนธรรมนี้ก็หายไปพอตอนนั้นงอนกันปุ๊บก็เริ่มไม่ได้ไปเชียงใหม่แล้วก็จะเป็นไอซ์ไปกับครอบครัว
อืม พอเจอกันแล้วก็แบบอุ๊ยอยากกลับแล้วไม่อยากอะไรอย่างเงี้ยแต่เพื่อนทุกคนนะที่ไปก็แบบเขาเอ่ยชื่อนะมิจี้พี่ดาวหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แบบมึงลงไปคุยกันดิลงมาคุยกันแต่ความรู้สึกเรารู้สึกว่ามันห่างไปแล้ว
อืม อืมอืม เออ
เพราะอะไรถึงอยากกลับตอนนั้นนะ
ก็น้อยใจก็อยากคือคืออยากอยากกลับไม่สนุกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าพอกลับไปปุ๊บก็
อืม
ก็ยังแชทคุยกันในข้อความ message
อืมอืม
อืม
นะว่าแบบเอ้ยดีใจที่ได้เจอมึงเดี๋ยวอาจจะพาลูกมาเจอกันนะอะไรอย่างเงี้ยแต่คือไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดแต่ว่ามันสะดุ้ง
อืม เออมันเหมือน
อืม
มึงก็จะสะดุ้งป่ะ
ถูกกระชากวิญญาณการเจอกันแล้วมันรู้สึกแบบ
มันสะดุ้งอ่ะคือโกรธและน้อยใจด้วยว่าทำทำไมถึงแบบ
หึ ทำไมทำกับกูงี้
ทำไมไม่ไม่ไม่ฟังอะไรกูเลยหรือว่าไม่โทร
ทำไมด่วนสรุปกูจัง
มึงไม่โทรมึงไม่พยายามโทรมาหาเหตุและผลตื้นลึกหนาบางอะไรอย่างเงี้ยไม่อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าอ่าอ่า เออคือเราเป็นคนที่พอขึ้นปุ๊บเนี่ยมัน
อืม
มันขึ้นสุด
อาจจะมีเออขึ้นสุดแต่เราเป็นคนโกรธนานไม่เป็นตอนนั้นต้องบอกว่าพอเรางอนกันอ่ะมันไม่ใช่ว่าโมห่างกับไอซ์แค่คนเดียวนะกลายเป็นว่าโมห่างกับเอ็มโมห่างกับกี้
อืมอืมอืม อืม อืม
อ่า
โมห่างกับพี่ดาวโมห่างกับจี้
ห่างกับ จี้ห่างกับเพื่อนไอทุกคน
ใช่แล้วเหมือนโมอยู่คนเดียว
ซึ่ง ซึ่งสมัยก่อนอะเอาจริงๆ
สนิทกันหมด
ไอเป็นคนชอบให้เพื่อนอยู่ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นมึงแก๊งไหนไม่รู้แต่กูจะจับทุกคนมารวมกันเพราะว่ามันสนุกเพราะทุกคนเนี่ยฝีปากกล้าเหมือนกันหมด
เพื่อนมาอยู่รวมกัน เออ ใช่ แล้ว แล้วกลายเป็นว่าเอาด้วยความที่เราเข้าไปแก๊งเขาดันเข้ากันได้เออมันก็แบบว่าสนิทกันเร็วกลายเป็นว่าตอนนั้นอ่ะมันมีความโหยหาที่กูอยากจะกลับไปอยู่แล้วอ่ะแต่
เออ อืม
อืม
เราอ่ะไม่แน่ใจหรอกว่าเขาอ่ะยังแบบ
อืม โอเคกูไหมวะ
กลับมาได
เขาแบบ
อะไร
้ ทุกคนยังแบบโหรักมึงทุกคนทุกคนรักมึงหมดเลยรู้เปล่าคือไม่มีอะไรแล้วก็คือแบบ
ไม่มีนานแล้ว
เออ
มันเป็นเรื่องที่แบบว่าเรื่องของเด็กวัยรุ่นที่แม่งไม่ยอมคุยกัน ถ้าเป็นแฟนกันคือเหมือนคนงี่เง่าแล้วทะเลาะกันแล้วแม่งไม่ยอมคุยกันนั่นแหละแล้วเสือกไม่เคลียร์แล้วแม่งแยกกันแต่ไอ้เหี้ยคิดถึงชิบหายกูเห็นมึงลงรูปไปเที่ยวโอ้โหเมื่อก่อนก็คงมีกูแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ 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 ไอ้กับไอ้กับโมนี่นะไปเที่ยวต่างประเทศนะไปด้วยกันทุกทริปไปด้วยกันตลอดไอ้ไม่มีเงินเที่ยวแม่งยังลากไอ้ไปเที่ยวคือต่างประเทศมันก็
สนุกแบบ โอ้ ย
support ไอ้อะเข้าใจปะวันนี้เราเห็นมันครั้งหนึ่งมันมาออกรายการแล้วมันรู้สึกว่ามันแบบมันไม่โอเคมันไม่มีมันไม่อะไรโหนั่นร้องไห้ทั้งคืนเลยอะไม่มีอะไรวะเชื่อไหมไอ้โทรหาคนรอบข้างโมหมดเลย
อืม
อืม
แต่ไอ้ไม่โทรหาโมคนเดียวไม่อยากทำให้เขารู้สึกว่านี่กูรู้สึกด้อยหรือว่าตกหรือว่าจนเพื่อนแม่งยื่นมือเข้ามาคือไอ้ไม่อยากให้โมรู้สึกอะไรแบบนั้นเลยแต่ไอ้ก็ยังรู้สึกว่าแบบโมยังแบบ
อืมอืม อืม อืม
perfect เหมือนเดิมเว้ยมึงยังเป็นคนสู้ชีวิตเป็นเพื่อนของกูเหมือนเดิมมึงกลับมาได้เหมือนเดิมเว้ยเพื่อนกูทุกคนแม่ง support มึงเหี้ย
ความคิดถึงความรู้สึกดีความอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราเห็นกันผ่านสื่อเราก็จะส่งหากันเป็นเวลาอย่างเงี้ยในช่วงหกปีที่เราหายไปใช่ไหมพอหลังๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็นการส่งความห่วงใยหากันอย่างนี้ตลอด
อืมอืม ไม่นะ
เออกูส่งอยู่คนเดียวอีสัส
มึงส่งมาแต่รูปกู
นี่แหละฮะคุณผู้ชมการแสดงของเขาทั้งสองคนก็ยังฝีมือไม่ตกนะฮะก็ยังสามารถที่จะนั่งกินข้าวกันไปร้องไห้กันไป
เออ
ไม่มีใครกล้ากวนโมไงก็แบบไม่รู้ว่าโมโอเคหรือเปล่า
อื้อหือเสียงมึงปลอม <laughs> เหมือนความรู้สึกเราสองคนน่ะมันเป็นความรู้สึกของคนเป็นลูกพ่อ
อ่า
มันจะมีความสงสารกันอยู่ลึกๆมัน
อืมอืม อยู่แล้ว ไม่ช่วงที่พ่อโมไม่สบายไอ้ก็จะถามโม
อืม
คือไอ้ถามน้อยมากคือต้องรอให้มัน
อืม เราคุยกันน้อยนะแต่แบบเราแบบ
อัดอะอัดอะ จนโมบอกว่าไอ้กูแบบไหวหรือว่าเดี๋ยวกูจะโทรเล่าอะไรเหมือนตอนที่เราเป็นอะเราไม่อยากเล่าเรื่องพ่อให้ใครฟังเลยเพราะว่าพูดไม่ได้พูดแล้วเดี๋ยวมันมาเออความนึกคิดอะไรมันมาอะไรเงี้ยแต่วันนี้เราเจอเองแล้วอะเราเข้าใจเลยว่าทำไมมึงไม่โทรมันเล่าเหมือนไปจี้ปมตัวเองย้ำๆย้ำๆอะ
โห ไม่ได้เลยอะ น้ำตาร่วง อืมเข้าใจเลย ใช่มันเหมือนเราเล่ามาเยอะแล้วเป็นปะ
อืมเข้าใจกูคิดอะไรไม่ได้เลยนอกจากแบบหมอคะ
ด้วย ใช่
แบงค์ค่ะโทรหาแบงค์
เออ
หมอคะโทรหาแบงค์ค่ะ
การตัดสินใจหรือการรับฟังอะไรเราแบบโอ้โหเราไม่พร้อมมากเราไม่ได้คิดว่าเขาจะไปในวันใกล้ๆ
โหอย่าง
อืม
เราเราจินตนาการไปว่าอย่าง
ใช่
อืม
น้อยเก้าสิบใช่
อีกสัก ยี่สิบปีอย่างน้อยนะอ่ะ
แปดสิบอะแปดสิบ
ไม่แต่กูคิดว่าพ่อกูเก้าสิบแน่นอน
เพราะอารมณ์ดีขนาดนั้น
อารมณ์ดีไม่พอเขาปั่นจักรยานทุกเช้าทุกเย็นอ่ะ
อ่าถูก
อืม
มึง
ใช่แปดสิบเก้าสิบแน่เราก็คิด
อ่าอ่า
ก็นั่นแหละแต่เราก็คิดในแง่บวกเขาไปสบายแหละถ้าเกิดเขาไม่สบายก็คงกลับมา
ทำนองเนี้ยแต่แบบ อืม
ชีวิตคนเรามันสั้นไง อี พีนี้เลยเป็น
เออ
อี พี ที่สองที่พาเพื่อนสองคนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
อ่าก็เลยกลับมา
ว่าดีกันไว้เถอะไม่รู้ว่าวันหนึ่งคนเราเนี่ยมันจะตายจากกันไปเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นมีอะไรดีๆที่อยากพูดให้กันและกันบ้างไหม
ไอ้เหรอเพื่อนในแก๊งไอ้ทุกคนนะห่วงห่วงโมหมดเลยเว้ย
รู้ด้วยนะแต่แบบว่า แต่ว่าลึกๆแล้วอ่ะไม่ได้มีความรู้สึกว่าไอซ์เป็นคนอื่นรู้เลยว่าถึงวันข้างหน้ากูเจอมึงมันก็ยังกลับมาเป็นเหมือนเดิมเว้ยจริงๆเราก็ไม่ได้นัดกันวันนี้วันแรกเราแบบมีเลื่อนคิวอะไรกันมา
ใช่เพราะว่าด้วยโควิดนู่นนี่นั่น
เออก็ พอมาแล้วมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้มาทำงานกับคนแปลกหน้าเลยหรือเราจะต้องมาสตาร์ทกับใครใหม่เลยอะ
เออ เออ เออเออเออเข้าใจ
คือเข้ามาก็อีดอกยังไม่ทันเริ่มถ่ายแล้วก็คุยกันไปหมดแล้วจนแทบจะไม่
คุยกันเล่านู่นนี่
ไม่เหลือข้อมูลมาพูดอะไรในรายการแล้ว
จนแบบว่าแบงค์บอกว่าเฮ้ยให้ตากล้องอ่ะยกขึ้นมาถ่ายเลยอะไรอย่างเงี้ยโหหลังกล้องนะโวยวายกันนกกระจอกมากเรื่องศัลยกรรมนะ
ถ่ายไปเลย เออถ่ายเลย
ถือว่า อี พี นี้เป็นอยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม
อยากเริ่มต้น
อ๋
เออ
ก็อยาก
ยัง
อ
จะบอกเลย
ไม่ได้พูดเลยยังไม่ได้พูดเลย
เฮ้ยอะไรวะ
เอ้ยฟัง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 
ไม่ดังด้วย
เออเออเออ
คิดถึงนะแล้วก็แบบ
นี่ นี่มึงคุยกันเนี่ยคุยกูเหรอ
คุยกับไอ้
อีคนว่าบอกความในใจแบบไม่
แล้วกูคุยคุยกับไอ้แต่กู กูคุยกับไอ้มองหน้าไม่ได้เดี๋ยวกูร้องไห้ไงกูฝากบอกไอ้ว่า
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ยคนเขาบอกความในใจกันอย่างเงี้ยเหรอ
กูรักเพื่อนมากเลยอ่ะแล้วก็คิดถึงหกปีแล้วมันไม่เคยได้เจอมึงก็เหมือนว่าความอบอุ่นที่เราเคยมีให้กันอ่ะความสนุกสนานอะไรอย่างมันหายไปจากชีวิตเว้ยแล้วมีความรู้สึกเออแต่ส่วนหนึ่งก็เรามีครอบครัวเรามีลูกเวลาที่เราให้กันเต็มที่มันอาจจะไม่ได้ เยอะเหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยขอบคุณไอที่แบบไอก็ไม่เคยติดใจอะไรในโมอย่างถูกแล้วที่โมแบบมีมิตรภาพดีๆอย่างเงี้ยกับไอมาตั้งแต่แรกที่รู้จักเพราะว่าเขาคือคนที่ควรค่าแก่การรักษาไว้เป็นเพื่อนมากที่สุดเลยอะถึงแม้เราจะดีโอเคทุกคนดีกับเราดีใจไปกับเราแต่วันที่เราไม่มีอะไรวันที่เราแบบไม่ได้ดีด้วยซ้ำอะหรือเราอาจจะไม่ได้น่ารัก แต่เขาอะเขาอยู่กับเราตลอดแล้วเขาเข้าใจเราตลอดเลยเอาง่ายๆนะ โมถึงมึงจะเหี้ยกูก็จะเหี้ยกับมึงไปด้วยอย่างเงี้ย
โอ้
โอ้ย
เรามั่นใจในระดับหนึ่งเลยนะว่าเรารู้นิสัยโมแล้วรู้ว่าเขาเป็นคนมีโลกส่วนตัวเบอร์ไหนเรารู้เราว่าเรารู้ในระดับหนึ่งแต่ถามว่าเรารู้บทไหมเราพูดได้ไม่เต็มปากหรอกอะไรที่ไปจี้เขา
แต่อย่างหนึ่งที่ไอไม่รู้นะโลกส่วนตัวของโมมีไออยู่ด้วย
อะไร
โอ้
แต่ไออะ
เย้
ไออะมักจะคิดว่าไออะอยู่นอกกรอบนั้นแล้วไอจะไม่เข้ามา
ใช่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 
แต่จริงๆแล้วอะอยู่
เออ
โอ้โอเคโอเคโอเคโมรอไออยู่หรอ
มึง อืมมึงมึงคือคนในโลกของกูไงมึงนึกออกปะ
โอ้ ตายแล้ว อี พี นี้แบบโอ้
อีพี นี้นะครบทั้งเฮฮาดราม่าแล้วก็มีซึ้งตอนจบด้วยโอ้โห
เราได้บอกกับท่านผู้ชมไปหรือยังว่าเดี๋ยวตอนท้ายมึงมีด่าผัวด้วยอะ
พอแล้ว
ไม่มีเหรอ
อีสัตว์ไม่มีอะ
มันด่ามาทั้งชีวิตแล้วยังให้มาด่าอะไรตอนนี้อีกนะ
ได
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะอันเนี้ย
้ เอ้ายังไม่หมดสักทีกูก็ไม่ไหวจะร้องไห้กูเขินไม่ไหวแล้วกูร้องไห้
อันเนี้ย อันเนี้ยไม่ได้อวยเพื่อนเลยนะเรายอมรับตรงๆเลยนะว่าตอนไอซ์กับแบงค์เจอกันอะตอนนั้นอะเราอะห่างแล้วถูกป่ะ
อืม
เราจะไม่ค่อยได้เจอกันละแล้วเราก็ความห่วงเพื่อนอะนิดนึงเราแอบไอ้แบงค์มันจะเป็นคนเจ้าชู้เปล่าวะ
อ่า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 เออ
อีกนิดนึงเราก็เพื่อนเรามันก็ไม่ค่อยเบาหรอก
เออ
อ้าว
มันจะไปกันรอดไหมวะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอวันหนึ่งอะเห็นคนสองคนอะช่วยกันเดินทางผ่านอุปสรรคแล้ววันหนึ่งที่พ่อเขาไม่อยู่แล้วแบงค์เป็นทุกอย่าง
อ่า
อืมจริงๆอ่ะ
ให้คนทางบ้านคือแบบ คนทางบ้านต้องพึ่งแบงค์อะแล้วแบงค์เข้มแข็งมากขอบคุณแทน
No
ขอบคุณขอบคุณแทนไอซ์มากๆเลยอะที่แบบว่าเออมึงมีผัวดีชิบหายเลยอะไอซ์จริงๆ
เออ
ดีใจอะที่แบบว่าไอซ์เจอคนดีๆแต่ก็สงสารมึงนะแบงค์
แต่ตอนนี้จบ
อีโม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแม่งเหมือนจะจบดีอยู่แล้ว
กูนะ กูจะพูดอะไรให้ฟังเอากล้องเอากล้องมาที่หน้ากูเลยกูเนี่ยร้องไห้หลายรอบมากแล้วกูก็ต้องมานั่งซับน้ำตาด่ามันแล้วกูก็ร้องไห้แล้วกูก็ต้องมานั่งซับน้ำตาด่ามันเหมือนคนเป็นไบโพล่าเหมือนมึงเหมือนกันนะ
โอเคถือว่า อี พี นี้ก็ประมาณนี้พอหอมปากหอมคอเอาเป็นว่าอยากเห็นสองคนนี้ไปทำอะไรด้วยกัน
request
request มา
อีก request มาดีกว่าเพราะว่า
อี พี หน้าอาจจะมีลูกๆของเรามาด้วยก็ได้อ่า
ใช่แล้วก็ไม่ใช่ลูกๆอย่างเดียว อี พี หน้าอาจจะมีลูกค้ามาด้วยเออ
เออมีลูกค้า
มาดี
โอเค
ลูกค้านี่หมายถึงว่าเออคนที่จะมาจ้างงานเราหรือว่าลูกค้าที่เคยเป็นลูกค้าเก่าๆของเราเมื่อก่อน
ก็ลูกค้าคนก่อนแหละที่เราผิดใจกัน
ว้ายไม่ใช่พอแล้ว อี พี หน้าอยากดูเพื่อนคนไหนของไอซ์อีกหรือว่าอยากดูศิลปินคนไหนอีก
มี request บ้างได้ปะ
request ได้ไหม
มึงอยากดูใครมึงอยากดูใครมึง
อ่าเดี๋ยวขอคิดก่อน
มึงนี่คิดเก่งขยันเก่งนะอะไร
แบงค์กับพี่แดน
โอ้แม่กับพี่แดนนี่ต้อง
เออ
หน้าสดเหมือนกัน
เออจริงๆ
เราก็อยากดูเหมือนกันนะแต่ไม่รู้ว่าพี่เขาจะยอมมาถ่ายกับเราหรือเปล่า
ใช่แบงค์กับพี่แดน
เออโอ้โหแต่หน้าเหมือนกันมากนะ
เออ
เออมีอะไรฝากไหมครับ
เข้าไอจี
เมลอนพี underscore official แล้วก็มีเอเดนแบรนด์ก็คือเซรั่ม
จ้ะ
อ่า
แบรนด์เอเดนมีละครช่องวานหอแต่แตกตามกันไปเรื่อยๆเองนะเดี๋ยวก็จะเห็นเอง
เอาเลย อันนี้เอาเอาไหมเอาไปทั้งรายการเลยไหมพูดยาวขนาดนี้เอาไป
ฮะ ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมมึงออกไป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 มึงออกไป
สำหรับคลิปนี้นะคะใครชอบถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็ถ้าเกิดคุณว่าชอบแตงโมกับไอ้ก็ฝากแชร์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 ให้เยอะๆเลยไปก่อนจ้าบ๊ายบา
ใช่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ย
ฝากกดตรงนี้ครับ ตรงหน้าโลโก้ของพวกเราสามคน กดติดตามช่อง iBank Diary ด้วย ใครที่กดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาคลิปพวกเราลง มันจะได้แจ้งเตือนไปที่มือถือของทุกคน ส่วนใครที่ดูทาง Facebook นะครับ ฝากกดไลค์เพจให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ ดูคลิปต่อไปกันได้เลย